เศรษฐกิจของประเทศเราอ่ะมันเป็นเรื่องของ ทุนนิยม ปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือว่าใครมีทุนสามารถลงทุนได้คือมันเป็นความจริงไงมันเป็นเดียวของประเทศเราทุกๆครั้งที่โครงการมันเกิดขึ้นเราก็ตื่นเต้นแหละเออจะมีคนนู้นคนนี้มาลงเออเมืองมันดูเจริญเราคิดว่าหลายๆโครงการมันก็เกิดขึ้นเราก็พาให้ตัวเล็กหรือระดับกลางมันเติบโตไปพร้อมๆกันได้เหมือนกันแต่สิ่งนี้มันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามสื่อสารออกไปผ่านเพจเหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นนะตั้งแต่เกิดแล้วก็เติบโตที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับก็เรียนอยู่สาธิตจบปตรีที่ลาดกระบังขึ้นมหาลัยแล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับด้านออกแบบเราก็อาจารย์เขาก็พาสอนมันจะมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเมือง มันจะเป็นแบบการเรียนรู้เกี่ยวกับผังเมืองหรือว่าการออกแบบเมืองอะไรพวกนี้เราก็เออเริ่มรู้สึกสนใจเป็นเพจที่ตอนนั้นตั้งขึ้นมาอยากรู้สึกว่า อยากทำอะไรเกี่ยวกับเมืองขอนแก่นเพราะเรามองกลับมาเราเห็นภาพภาพหนึ่งคือข่าวที่มันออกไปดังมากช่วงนั้นคือขอนแก่นกำลังจะมีรถไฟฟ้า หลายๆโครงการมันเข้าใจยากตัวละครหรือว่าคนสร้างหรือคนที่เป็น key man ในโปรเจกต์นั้นอ่ะมันมันซับซ้อนเราเลยรู้สึกว่าเราอยากสื่อสารเรื่องนี้ให้มันง่าย เราเลยใช้สิ่งที่เราเรียนมาอย่างพวก Photoshop หรือ Illustrator อะไรเงี้ยมาทำเป็นพวกกราฟิกภาพให้มันง่ายเราพยายามจะเขียนหรือหาข้อมูลในการ support ประเด็นข่าวสารต่างๆว่าทำไมเขาสนใจอะไรในขอนแก่นแล้วก็ทำไมถึงเลือกมาทำที่ขอนแก่น ก็จะมีผู้ใหญ่ในจังหวัดทักมาเออเราก็เริ่มแบบเออเริ่มได้รู้จักผู้ใหญ่คนนี้คนนู้นเริ่มทักมาคุยกับเราอ๋อทำไมทำเพจนี้หรอเออข้อมูลดีมากเลยก็ทักมาชื่นชมเรา เราก็เลยเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำอ่ะเออมันมันมีประโยชน์แล้วมันแบบสร้างคุณค่าให้กับเมืองได้หรือว่าสามารถเอาไปขายต่อ ไปเป็นอยู่ในสไลด์ Presentation ของจังหวัดด้วยหน่วยงานต่างๆเริ่มเอาข้อมูลจากเราไปใช้ แต่ปีที่แล้วอ่ะเจตัดสินใจลาออกจากงานประจำแต่สิ่งหนึ่งเจเห็นโอกาสในขอนแก่นว่าขอนแก่นอ่ะ มันยังมีช่องว่างให้เราเข้ามาเติมได้บางอย่างเรามาช่วยเสริมเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเมืองประเด็นต่างๆทั้งคอนเทนต์ทั้งการทำงานดีไซน์งานออกแบบถ้าเราไม่เขียนมันก็จะไม่มีคนเขียนสื่อเรามันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแล้วเราเป็นสื่อเล็กๆที่อยากส่งเสียงบางอย่างในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มันแตกต่างจากตอนที่เจอยู่กรุงเทพคือขอนแก่นมันเหมือนครอบครัว ไปร้านนู้นมาร้านนี้ไปกินข้าวทุกคนแบบเชื่อมโยงกันหมดมันเลยเป็นเสน่ห์ที่ทำให้สเกลเมืองมันยังน่ารัก ยังเป็นเมืองของครอบครัวที่แบบเรารู้จักกันและกัน แต่เราเริ่มมารู้สึกช่วงปีสองปีนี้ว่าเออระดับบนหรือว่าคนที่เป็น stakeholder ระดับระดับใหญ่อะเราเริ่มรู้สึกว่าหลังๆเขาคุยกันน้อยลงหรือเปล่า ความเป็นปึกแผ่นของหลายๆโครงการมันเริ่มเบาบางลงเราเลยอยากส่ง message นี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดมันกลับมาได้หรือว่ายังทำให้หลายๆโปรเจกต์มันแบบเดินหน้าต่อได้ดีอะ เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเมืองเศรษฐกิจของประเทศเราอะมันเป็นเรื่องของ ทุนนิยม ปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือว่าใครมีทุนสามารถลงทุนได้คือมันเป็นความจริงไงมันเป็นเดียวของประเทศเราอะ แต่สิ่งที่เราจะพูดต่อได้คือ เราไปพูดอะ มันอาจจะห้ามไม่ได้สุดท้ายไม่ว่ายังไงประเทศนี้มันก็ต้องขับเคลื่อนแต่การขับเคลื่อนนั้นอะถ้าเกิดนายทุนใหญ่หรือว่าเจ้าใหญ่เขามาแล้วเขาสามารถพาตัวเล็กของเมืองเราให้เติบโตไปได้เรามองว่าอันเนี้ยเออมันน่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เมืองมันเติบโตไปพร้อมๆกันทุกๆครั้งที่โครงการมันเกิดขึ้นเราก็ตื่นเต้นแหละเออจะมีคนนู้นคนนี้มาลงเออเมืองมันดูเจริญเราคิดว่าหลายๆโครงการมันก็เกิดขึ้นเราก็พาให้ตัวเล็กหรือระดับกลางมันเติบโตไปพร้อมๆกันได้เหมือนกันแต่สิ่งนี้มันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามสื่อสารออกไปผ่านเพจเหมือนกัน Public Space มันน้อยเกินไป
อืมอืม
มันเป็นปัญหาที่ว่ามันเป็นปัญหาตั้งแต่กรุงเทพเหมือนกันกรุงเทพก็น้อยเกิดห้างขึ้นเต็มไปหมด
อืมอืม
มันเลยส่งผลให้ทั้งกรุงเทพไม่มีตัวอย่างทำให้ดู ต่างจังหวัดโอกาสมันยิ่งน้อยลงไปอีกอ่ะก็เลยเกิดแต่ห้างเกิดแต่ร้านกาแฟ
อืม
เกิดแต่นู่นนี่นั่นเด็กก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
อืม
คนก็ไม่รู้จะไปเที่ยวอะไรก็เดินเราเห็นเรื่องของพื้นที่สาธารณะหรือว่างานออกแบบที่มันถูกดีไซน์ไม่ใช่แค่ให้สวยงามแต่มันถูกดีไซน์และทำให้เกิดขึ้น กับคนในเมืองเมืองนั้นจริงๆเรามองว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เราให้ความสนใจคนอื่นก็น่าจะให้ความสนใจตามได้ อย่างล่าสุดเจไปทำตัวโปรเจกต์ตรุษจีน เราไปทำตรุษจีนของหอการค้าจังหวัดเทศกาลตรุษจีนที่ที่หอการค้าอยากจัด แล้วทาง ซี อี เอ หรือ ที ซี ดี ซี ขอนแก่นเนี่ยเขามองเห็นว่าเออจะจัดเทศกาลหนึ่ง input เรื่องของเมืองเรื่องของย่านย่านสร้างสรรค์หรือว่าความเป็นมาของเมืองในการเก็บ footprint บางอย่าง มันก็เลยเริ่มไปว่าตัวโปรเจกต์เนี้ย ทางทางทีมที่เขาคุยที่จะจัดงานก็เลยคุยกันว่าเออมันน่าจะมีเรื่องของการไปศึกษาความเป็นมาของชาวจีนกับชาวเวียดนามที่จะเกิดขึ้นในขอนแก่นเจก็เลยได้รับหน้าที่ช่วยดูแลโปรเจกต์นี้เราก็เลยไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลกับร้านค้าต่างๆอย่างที่เจบอกว่าเออขอนแก่นมันน่ารักมากเลยประมาณสิบกว่าร้านสิบเจ็ดร้านที่จะไปอ่ะทุกคนเรารู้จักกันหมดเลยแล้วทุกคนยินดีที่อยากให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยกันมอบข้อมูลบางอย่างทิ้งไว้ให้กับเมืองก็ตอนที่มาทำงานลงพื้นที่เรื่องตรุษจีนนะครับก็มาสัมภาษณ์คุณแม่ร้านน้ำเต้าหู้ร้อยปีเนาะเรานอกจากทำเขียนลงคอนเทนต์มี exhibition ที่ศาลหลักเมืองเราทำข้อมูลมาตั้งไว้ให้กับในแต่ละร้านค้าที่เราลงสัมภาษณ์ด้วยเพื่อให้แบบสร้างความภูมิใจหรือว่าใครมาเที่ยวก็จะได้มาดูอ่านข้อมูลของเราที่เราทำไว้ให้ได้อย่างง่าย เราเริ่มมีตัวตนมากขึ้น คนเริ่มรู้จักเจมากขึ้น ทีนี้ก็มีทางโรงเรียนหรือว่าทางมหาลัยเนี่ยก็เริ่มติดต่อเข้ามา ก็อยากให้เราไปแชร์มุมมองในสิ่งสิ่งที่ที่สิ่งที่เราทำอยู่ ทุกๆ ครั้งที่เจออกไปสอนหรือไปบรรยาย เจจะไปเล่าในเชิงว่าเพจเนี้ยมันให้อะไรกับตัวเจ แล้วเราถอดความรู้ออกมาเป็น คำคำหนึ่งว่าสิ่งที่เจ ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจตั้งแต่เริ่มทำเพจอะรวมๆเจเรียกมันว่า Content Creator เพราะเจมองว่าตัว Content Creator มันมากกว่า skill ที่ว่าเรานั่งถ่ายรูป นั่งกราฟิก นั่งทำข้อมูล แต่เจว่า Content Creator มันเป็น skill หนึ่งในอนาคตที่ถ้าเกิดใครมีได้มันก็จะเป็นต้นทุนที่ดี ประโยคนึงที่เจแบบถือไว้ตลอดเริ่มจากร้อยถึงพัน บางคนอาจจะบอกว่าทุกๆคนจะเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆไต่ step เจเจอะมองว่าทุกๆคนอ่ะมันไม่เคยเริ่มจากศูนย์หรอก ทุกๆคนมันเริ่มจากร้อย เริ่มจากร้อยหมายความว่าทุกๆคนอ่ะมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว เราค่อยๆนำมันเป็นสิ่งที่เราทำต่อ เราเลยมองว่าเออสิ่งนี้มันกลายเป็นร้อยไปถึงพันแต่สุดท้ายจะถึงพันหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่อย่างน้อยๆ ทุกๆ ครั้งที่เราทำอะไรลงไปอ่ะเรายังมีร้อยนั้นอยู่ที่เก็บไว้